ในที่สุดฉันก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งใน EP ที่2เจ็บคอเว้ยโอ้วันนี้ด่านที่13มีอะไรให้ฉันจัดการบ้างโอ้ไอ้บอดี้โอ้ยวิ่งเหนียวตลอดโอ้ฉันชอบกินมนุษย์มันตัวเล็กกระจ่อยร่อย อร่อยเว้ยตาละลาลาโอ้อันนี้อะไรเนี่ยโอ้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 ยท่านผู้ชมมันมีปืนอัตโนมัติด้วยว่ะนะครับ automatic นะครับยิงผ่านเลเซอร์เหรออุ้ยจุ๊บจุ๊บอุ้ยหลบหลบหลบดิจิตอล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 โอ้ดิจิตอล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 เฮ้ยมันไม่ทำอะไรผมว่ะ เฮ้ยโอ้โหเราต้องเคลื่อนไหวตลอดว่ะนี่ดิจิตอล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  โคตรปั่นนี่แน่ มานี่สิ ไอ้โครงการของแกเนี่ยที่จับเนื้อไดโนเสาร์มาทำเป็นอาหารเนี่ยมันต้องเสร็จมันต้องจบเพียงเท่านี้เอาละว้าวต่อมาโอ้ฉันคิดถึงแกนะไอ้ปืนแกตเตอริ่งสุดโหดมานี่สิ ใจผู้หญิงตะกี้แกเดินหนีไปซะ โอ้โหยิงแรงนะครับนะว้า โอ้นี่มันเจ้าหน้าที่ FBI นี่หว่า นี่ตายซะเอาไว้ฉันกินซะโดยดี โอ้อร่อยจริงๆโอ้ท่านผู้ชมนานเข้าเนี่ยโอ้โหผมคิดว่าพวกตำรวจเนี่ยหรือพวกทหารเนี่ยมันเริ่มโหดขึ้นเรื่อยๆนะตอนนี้ยังเป็นตำรวจอยู่ผมไม่รู้ว่านานๆเข้าดิจะเป็นทหารแล้วหรือเปล่านะครับแล้วนี่คืออะไรเนี่ยโอ้ฉันกำลังคาบอะไรอยู่วะเนี่ยอ๋อ missile เหรอคือยังไงปิ้วว้าว ว้าวโอ้ยิงทีระเบิดนะครับนะ FBI ไหมฉันกินซะโดยดี พังของนี่เจ้าเลื่อยมาจ้วงกูอย่างนั้นเหรอกินให้หมดโอ้โหอันนี้อะไรอันนี้อะไรนี่เฮลิคอปเตอร์กินแม่งเลยจากบนฟ้าเงียบเอาละไอ้นี่อะไรอะไรนี่กินวิ่งแล้วก็กินวิ่งแล้วก็กินแหวะวิ่งแล้วก็กิน อร่อยเว้ยโอ้อาหารมื้อกลางวันนี่มันสุดยอดวิ่งไหมฉันกินโอ้โหไอ้หมอนี่ถือแค่ตอนนี้ยิงฉันโอ้บังอาจสุดท้ายก็ตายแม่งโคตรโหดในตัวเรา แล้วต่อมาฉันได้ข่าวว่าโอ้ฉันจะเจอกับรถทหารอย่างนั้นเหรอที่ติดตั้ง missile และเกราะกระสุนอย่างดีโอ้อันนี้อะไรวะเนี่ยโอ้นี่ไงนะครับนะอึ๊บเราจะต้องโอ้เราจะต้องคาบนะฮะนะหนึ่งสองงับดีเป็นไงเล่ามึงคาบได้ไงวะนี่แน่เป็นไงเล่าอึ๊บนี่กระโดดข้าม แน่จริงก็ยิงฉันให้โดนสิไอ้มนุษย์หน้าโง่อะจึ๊บดี นี่แน่ T-Rex เวอร์ชันนี้เรียนรู้ตัวเองมาอย่างดีเพราะว่าโดนไอ้ข่อย ทำร้ายมาโดยตลอดรับนี่นี่แน่ ยิงมางับปล่อยตุ้มโอ้แกเป็นบอสบ้าภาษาอะไรดิทำไมอ่อนจังเลย แล้วฉันงับแกได้ไหมเนี่ยงับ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 รู้สึกงับมันไม่เข้าเลยนะครับนะ T-REX ไม่สามารถทำรถถังหุ้มเกราะตัวนี้ได้นะครับแต่ ปล่อย missile ใส่คืนมันได้เรียบร้อย พวกเราหนีแล้ว T-REX บุกกู T-REX กูกินทุกอย่างไอ้พวกนักบาสกินให้หมดส่วนไอ้พวกนี้ก็ตายให้หมดซะ พวกแกไม่สามารถชูฉันได้หรอกเว้ยนี่กินอะไรนี่เอาปืนสั้นมายิงฉันบังอาจกินเข้าไป กินเข้าไปใครเดินผ่านกูกูกินแม่งหมดทุกคน เฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ยโอ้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 บังเกอร์แกตะริงอย่างนั้นเหรอโอ้โห โอ้ยตะกี้ เลือดฉันเหลือครึ่งเลยปะโถเอ้ยเฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ยนี่ที่รถตำรวจมีอะไรโง่ๆที่จะวิ่งเข้ามาหาฉันแบบตะกี้อีกไหมอ้าวฉันจะกินใครไปหมดอีกวะเนี่ยใครมันยังเหลือรอดโอ้ไอหมอนี่ไอหมอที่มันอยู่บังเกอร์นี่หว่าขอกินเดี๋ยวละกันพวกฉันขอโทษละกันนะ อร่อยท่านผู้ชมต่อมานะครับนะเราอุ้ยนะครับเราสามารถพ่นไฟกับอุ้ยยิงแกตลิงได้พร้อมกันเหรอโคตรเจ๋งเลยนะฮะเฮ้ยลองดูดินะครับเป็นไง ดีอ้าวทำไมกูปล่อยไฟได้อย่างเดียวหรือว่าอ๋อต้องปล่อยไฟให้หมดก่อนนะครับแกตลิงหนีตามมาเหรอโอ้อย่าเลยอย่าทำผมนะครับผมยกมือแล้วผมไม่มีอาวุธอะไรเรื่องของแก อ้าวโอ้โหโดนเผาต้องเป็น แล้วต่อมาฉันรู้สึกว่าฉันจะเจอกับศัตรูที่น่ากลัวอีกตัวหนึ่งนะ หวังว่ามันจะโอ้ได้ยินเสียงแล้วโอ้อะไรนะรถบิ๊กฟุตโอ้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 ทำอะไรมันได้โอ้โอ้โหมันปล่อยระเบิดใส่ฉันโอเคเอาละยิง ต้องยิงล้อหรือเปล่าวะอึ๊บปึ๊บจึ๊บปึ๊บนี่อ๋อมันจะปล่อยระเบิดมาตรงนี้นะครับนะโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโดดปึ๊บ ไม่มีปัญหาไม่มีอะไรน่ากลัว โอ้โหตายว่ะเฮ้ยด่านนี้เล่นยากนะเนี่ยวิ่ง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 แล้วก็ยิงจังหวะยิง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 แล้วก็กระโดดอึ๊บนี่กระโดดหนีก่อนนะฮะโอเคส่วนระเบิดนี่ก็ยิงทิ้ง โอเคเข้าใจแล้วนะครับต้องยิงอย่างนี้ โอเคแล้วจากกวินก็วิ่งไปถัดหน้ามันก่อนปุ๊บนี่แล้วก็กระโดดฮะง่ายเป็นปอกกล้วยแล้วสุดท้ายแกก็ต้องตายไอ้ตูดหมึก มาเลยพร้อมบวก เรียบร้อยแล้วต่อมาฉันลงมาที่ชั้นดับเพลิงอะไรสักอย่างแล้วและรู้สึกว่าตรงนี้จะเขียนว่า K2 เฮ้ยไอ้หมอตะกี้เฮ้ย เฮ้ยมึงจะเรียกกูหาป้อเห็นอย่างเราอะไรวะเนี่ยแล้วนี่คืออะไรโอ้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 เจ้าหน้าที่ตำรวจมาให้กูกินซะโดยดีอ้าวแล้วไอ้นี่ยังไงเจ้าที่ดับเพลิง กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะกูติดแล้วตอนเนี้ยติดอะไรหรอไม่รู้มาให้กูกินซะโดยดีแล้วกันงั้นงับโอ้ยอย่ากินกูเลยกูก่อนแล้วกูไม่ลูกไม่เมียไม่สนเว้ย ลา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 ทีเล็กเดินเล่นบนเมืองโอ้สวัสดีครับคุณผู้หญิง ผู้หญิงวิ่งหนีป่าราบนะครับนะส่วนผู้ชายบอกกูนั่งช็อกอยู่เลย กูไม่เคยพบเคยเห็นว่าจะมีไดโนเสาร์อยู่ตรงหน้ากูตรงนี้โอ้กูต้องทำยังไงดีขาแข็งกูเดินไม่ได้ไอ้ไดโนเสาร์แกนั่งให้ฉันหน่อยได้ไหม
โอ้นั่งอย่างนั้นเหรออ่ะนั่ง
ทำไมมันเชื่อฟังฉันวะเนี่ยอ้าวงั้นแกยืนแล้วกัน
ยืนอ่ะยืนแล้ว
นั่งยืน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 
โอ้กูรำคาญแล้วเว้ยไอ้หมอนี่
โอ้ไม่กูขอโทษกูขอโทษ
เฮ้ยแกสั่งอะไรฉันมากวะ โอเคเรียบร้อยไอ้พวกนี้เตรียมตัวโดนกินได้ซะส่วนเมียแกก็โดนกิน เพื่อนแกก็โดนกินคนข้างๆบ้านแกก็โดนกินเพื่อนในวัยเด็กแกก็โดนกินส่วนนี้คือใคร
นั่นคือพี่สาวของไอ้หมอนั่นค่ะ
ก็โดนกิน <laughs> อร่อยเว้ยว้าว้าว้า เข้าสู่ด่านที่ 24 ฉันรู้สึกว่าฉันจะได้เจอกับบอสโอ้ดูสิไอ้บอสนี่โอ้เฮลิคอปเตอร์อีกแล้วดูสิว่าแกจะมามุกไหนโอ้แกปล่อยอะไรวะน่ะ missile อย่างนั้นเหรอโอ้แหลมเลยโอ้เดี๋ยวฉันจะรอคาบ missile ที่แกยิงมาละกันปล่อยมาดูสิหมายฉันคาบงับ
ปล่อยคืนไปนี่ปล่อยคืนอุ้ยปล่อยคืนยากว่ะระเบิดไปเฮ้ยเราต้องรอให้มันวิ่งมาหาเรานะฮะ งับนี่แล้วก็ปล่อยนี่ งับปล่อย
ไอ้บอสนี่มันโง่ซื่อบื้อจริงๆเลย หลังจากที่ฉันจัดการไอ้เจ้าเฮลิคอปเตอร์ไป ตอนนี้ก็ตกกลางคืนแล้วฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเสียงโอ้น่ารำคาญจริงๆเลยไอ้พวกนั้นมันเต้นกุ้งแช่กันอีกแล้วดูนั่นสิ
ชิงกะละกะละกะละชิงกะละกะชิงกะละกะละกะชิงกะละกะชิงกะละกะละกะละชิงกะละกะ
โอ้ยพวกโง่แกไม่ได้ดูข่าวหรือไงว่ามี T-Rex หลุดอ่ะฮะ
โอ้พวกเราหนีเร็วชิงกะละกะ นะครับ
กูจะกินมึงให้ได้กินโอ้ยโอ้ยทำไมกินแกยากจังเลยวะอึ๊บไอ้จ้าโอ้ยแม่งเลย
โอ้วิ่งหนีแล้วโอ้ฉันรู้สึกว่าฉันดวงดีเพื่อนฉันโดนกินตลอดแต่ฉันไม่เคยโดนกินเลย
โอ้ยฉันจะกินมันไอ้หมอนั่นโอ้ยไปฉันกินซะโดยดีฮิบเฮ้ยเฮ้ยโอ้มึงหลบเก่งจังเลยวะอาจับเฮ้ยเฮ้ยแกอยู่นิ่งๆนี่ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บมาจะไอ้บ้าเอ้ย
โอ้นี่ไง
โดนแล้ว มาให้ฉันกิน อร่อยจริงๆเลยเว้ยไอ้พวกเนื้อชิงกาลาก้าเนี่ย อ๋อแล้วต่อมานี่คืออะไรวะเนี่ย ว้าว ว้าวนี่คือสายสลิงอย่างนั้นเหรอโหน่าสนใจ
พวกเรามี T-Rex ด้วยล่ะโอ้นี่เป็นสัตว์ที่อยู่ในวิวของเราหรือเปล่าอยู่ในโปรทัวร์ของเราหรือเปล่า
นี่โปรทัวร์ไม่หลักกูแดก ผู้ชมมึงเนี่ย
โอ้ชิบหายแล้วพวกเราโอ้มันกำลังพังสลิงของเราโอ้เรียบร้อยแล้วครับ ไอ้พวกโง่ แกยังคิดว่านี่เป็นโชว์อยู่หรือเปล่ากูกินมึงลงท้องเนี่ย
อ่ะแล้วทำไมอยู่ดีๆสักพักทำไมถึงไม่มีทหารตำรวจมาไล่จับเราแล้วล่ะนะครับนะอุ้ยเฮ้ยท่านผู้ชมนี่ของใหม่ว่ะ
เรียบขอกินหน่อยแล้วกัน
โอ้อุ้ยปืน missile นะครับท่านผู้ชมคือยังไงอ่ะยิงเข้าไปฮึบนี่โอ้เป็นปืนเลเซอร์
โอ้โหจะไม่มีใครรอดอีกตลอดกาลจากตอนแรกใช้ Gatling ก็ดีอยู่แล้วแต่อันนี้คือโอ้โห
ปืนเลเซอร์เอาดิ
เอาล่ะตอนนี้ฉันมีปืนเลเซอร์แล้วตายนี่โอ้โหปืนเลเซอร์สุดเจ๋งว่ากินกินวันนี้ฉันจะกินมากกว่าล้านคน กิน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  โอ้โหอร่อยมากอร่อยมากไอ้พวกมนุษย์พวกนี้อร่อยมาก กินกินสังหารกิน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 นี่โอ้โหมีปืน automatic ด้วยนี่กินไอ้หมอนี่เจ้าเรื่อยมาเรื่อยฉันโอ้โหคิดได้ไงวะ แล้วต่อมาโอ้อันนี้อะไรวะเนี่ย
พวกเราคือผู้นำแห่งชิงกาลากาเราจะจัดการแก
โอ้ไอ้พวกนี้ เดี๋ยวแกเจอดีแป๊บหนึ่งนะฉันขอนี่กินปืนเลเซอร์ก่อนแล้วจากนั้นก็กิน Gatling เอาละนี่ชิงกาลากานักใช่ไหม
เอาไปกินโอ้โหมันสู้ว่ะมันสู้ว่ะโอ้ยมันปล่อยโดนด้วยมันปล่อยโดนด้วย
เอาละชิงกาลากาชิงกาลากานี่โดนยิงไปซะนี่ โอ้โหทำไมฉันยิงมันไม่เข้าเลยไอ้พวกชิงกาลากานี่มันเก่งนะเนี่ยเอาละเดี๋ยวแกได้เจอดีกับฉันไอ้ชิงกาลากา วิ่งมายังนี่เดี๋ยวได้ร่วงเดี๋ยวได้ร่วง
โอ้ไม่ชิงกาลากาเอาไม่โอ้
ดูสิมันจะทำยังไงกับเรา
ฉันจะสู้กับแกยังไงเล่าตายซะ
งับแม่งเลย
อ๋อโดนกิน เอาละท่านผู้ชมต่อมานะครับนะอุ้ยเราสามารถยิง missile ได้แล้วว่ะปืน missile เหรอตูมโอ้โห โคตรเจ๋ง
เอาละฉันสามารถใช้ missile ได้แล้วแต่เอา
แม่งกูดันใช้หมดก่อนนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่อยใช้เอ้า หมดแล้ว
เซ็งเป็ดโอเคเอาละใช้เลเซอร์ก็ได้ว่า ใช้ปากของเรากินก็ได้นี่นี่นี่ ไม่ต้องใช้แล้วมีสายบ้าบออะไรตรงนั้นอ่ะนี่กินไอ้พวกนี้นี่ยังไม่ได้ถึงได้ยิงฉันก็ตายแล้วโดนกูแดกก่อนทุกตัวเลย
ดูดิดูดิโอ้ตายตายตายนะครับไอ้พวกนี้ไม่สามารถจะสู้ฉันได้
นี่กิน
โอ้โหแต่เลือดฉันเอ้ยใกล้หมดแล้วว่ะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอุ้ยเกือบตายดูเลือดเราดีนะผู้ชม
เอาล่ะในที่สุด ไอ้คอย นายก็จะได้เห็นฉันเป็นวันสุดท้ายแล้ว แล้วก็ท่านผู้ชมด้วยขอบคุณที่ติดตามช่องไอ้คอยที่ทำให้ฉันนั้นมีบทบาทและฉันขอ spoil ก่อนเลยว่า ARBS กำลังจะกลับมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่
โอ้ยตัวเหี้ยอะไรวะโอ้โหวิ่งเร็ววิ่งวิ่งแกเนี่ยไม่ดูตาบ้าตาเรือเลยกูเนี่ยวิ่งเลยอึ๊บนี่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 มาดิมึงปล่อยกูปล่อยตรงนี้เลยอ่ะ โอ้ยเล่นโคตรง่ายเลยอ่ะนี่บอสตาสุดท้ายจริงๆหรอวะเนี่ยไม่อยากจะเชื่อนะครับนะอ่ะยิงมาดิอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยระเบิดอุ้ยระเบิดติดตั้งนะครับนะดีนะท่านผู้ชมมันชนเราไม่ได้นะครับนะโอ้โหปรากฏว่าบอสด่านสุดท้ายง่ายเกิน
เอาล่ะแล้วก่อนจะจบกันไป ฉันอยากให้คนดูติดตามช่อง Ajectpro ตลอดกาลแล้วตลอดไปด้วย สำหรับวันนี้ พอแค่ฮึบดีละโว้ย